สบายดีนังโดยสบายดีโอ้แต่อยู่กับน้องลาว่ป่ะนี่โดยอยู่เพื่อนเนาะน้อโดยอืมทีมานั่งยืมห่มเดินเพื่อนนี่แหละเพื่อนน้องอยืมห่มโอ้ผมเห็นเพื่อนจะบ่นบ่โอ้มานั่งอยู่ถุงห่มชิ้นเนาะโดยโอ้เพื่อนอยู่ทางพุ่นโดยอืมอยู่รวมกันหลายคนมานะ โอ้จิตคน,นโดยโอ้ผู้เจ้านี่เป็นลูกผู้ที่ใดจ่ะลูกก๊กโอ้ลูกก๊กหรือว่ามีพ่อเถ่าไม่เถ่าน้ำบ่อจำเพลอนมีมีแต่ไม่เถ่าพ่อเถ่าเสียแล้วโอ้น้องเลยสามจ็ดคนน้องคนหนึ่งน้องเจ้าคนหนึ่งโดยพ่อแม่พ่อแม่ป้าโอ้มีป้าอยู่น้ำบ่อเนื่องโดยโอ้โ นางนโทนน้ำเจ้าชื่ออะไแล้วอ่ะชื่อบุญสาวบ<น>ุญบ<น>ุญบุญเนาะโดยโอ้อันจักปีอลยรเจ้านาะงสิปแปดสิปแปดปีโดยโอ้คือว่าเฮียนจุปปบหรือบอกนางสามันเนาะหนี่จบแต่ห้องพ่อหาจบแต่โอ้เฮียนหอดแต่ห้องปัอหอเาเนาะ โอ้คึ้ว่าสิบแปดปีเรียนจบหมดเจ็บตีว่าเฮ็ดหอดขอ,อ,องพ่วหาโมมีเงินชงไปตาโอ้เมื่อไหรมีเงินชงเรียนแหละยุดของพ่วหาเนาะเลยออกองหาก็เคยไปหาเงินหาคำอยู่เมืองไทยอยู่ปะบ่เคยบ่กเคยรลยบ่มีเงินเห็นบัดโอ้มีแต่ยาเรียนแล้วก่อยู่น้ำพอน้ำแม่เฮ็ดเวียกเนาะรลยมีแต่อยู่น้ำพอ,อน้ำแม่ดำไห้ดำนาไปที่แล้โอ้เวียดนามแต่เขาหลายปะ ขากันสามสิบยังงามกะม่ปุยกะสี่สิบโอ้ได้ลายสี่สิบสอบเนาะโดยโอ้ได้เขาสามสี่สิบสอบบัดกินหักินคนกุ้มโม่ปีนะบ่กุ้มได้กู้ได้ยืมไปกินน้ำโอ้กุ้มเนาะโดยนเขากินหอดเดือนอะไรในครอบครัวของน้องพวกติที่กระเดือนนี่กัะเบิดแร่แต่ละปีโอ้ตามคือคือเด๋ยวนี้ปีนี้ที่มาเบิดแ้วเนาะ S <S แต่ก็ยังอยู่ยังบาลายเดีือนนี้ค่ะถือวาอ่าปีนี้ยังบ่ทันเบิดเนาะยังยังยังหน่อยนึงโลย,โยโคือปีผ่านมาเลยจ้ะปีผ่านมาได้กู้ยืมเบิดกินเบิดโอ้คือว่ากู้คนออกดอกได้ก,กูก้กับบอเลยเอามาชิปกับใบแทนมาชิปสองโอ้เอาชิปสอบนี่ไปแทนเบอลแหละบอลออกดอกสองสอบเนาะโดยเอาชิปดอกชิปสองสอบ ลยถือว่ายืมเงินมาสิบสอบนี่คุ Tomb, ้มปีเนาะเลยยืมมาสิบสอบกับพวกกุ้มก็เก่ากันยังได้กู้ได้ยืมเพินอีกก้นหลายได้เลยสีกันในลำสอบนะเป็นข้าวสารค่ะโอ้คือสมุดในเนาะเลยเห็ดไฮเห็ดนากหลายคนกะเัากินกะเบิดไว้เนาะนะ

คือได้กินข้าววันน้องมีเปิดใจบ่โดยเปิดใจค่ะคนคุยค่ะคนดูแลหัวใจค่ะคนดูแลครอบครัวเปิดใจหาคนคุยโ,คโดยหดยดักมีแล้วบ่หน,น,น,รรน่ยังบ่มีบ่มีบ่มีโทรศัพท์ก็มีโทรศัพท์กับจักแล็คโอ้ที่ว่าน้องเดี๋ยวนี้นี่บอได้ใส่โทรศัพท์เนาะโดยหากว่าผู้แพรน้าบ้านหนี่ก็ยังบ่ทันมีผู้มาหลินนำ้ำ ยังโอ้คือว่าถึงเห็นลายส่องเพิ่นมาไายกันยังบาทา่ทันยังบ่ทันมีเพิ่นเอฟซีผืนมาลินแล้วเนาะโน,โน้อเนาะโอ้ปัจจุบันนี่ก็ยังโสดแล้วเนาะโ้อยแม่นังโสดคือว่าแล้วเนาะเฮาบัดบ่มีโทรศัพท์เนาะโ<น>้อยบัดสิลมสิคุยกะคือว่ามันก็นมีความ หุ่มยากแน่นอนนางโตหากันบ่ได้หยากบุญโยนว่าคิดว่าผู้บ่าวบรรเทามามาลินมาอย่างยืนน้ำเคือนบุญโีนได้เอาคนตียากจนที่แหละคนมากมายผมมีใจมากอกเออผู้บ่าวเราบ้านเราผุนตีผุนติเนาะย่านย่าติผนติเนาะหักผุนนี่บ่ได้บ้าเดาน้ออันนี้แม่ความความคิดของเฮาเนาะโอ้คิดว่าเฮานี่ เห็นครอบครัวทุกยากหรือว่าอัะไรเพิ่นสิก็คือสิบ่อยากมาลนนนิ้นน้ำเนาะเพราะว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นมาเนาะโ,โอ้แล้วก็เอฟซีทางหล,ลายๆส่องมาถ่ายก็ยังบ่เห็นเนาะนะโดยแมน่นโอ้สมมุติได้จ้ะบันสมมุติมีเอฟซีคองบ่เสิือยากล่มนี่นะอันอยายลกล่มก็คือวา่านัน่นแหละก็บ่มีโทรศัพท์บอย่างนะ สมุดอยู่ในอันคือในใจของน้องเห็นะแปลว่าสิเอาคนมีอายุลื่นบ่หรือว่าซํำกันบลนะกะห้าสิบเห็นไหโดยยังคุยได้อยู่ไปชำกันเลี่ยโอ้ค่ะสามสี่สิบเดือห้าสิบนี่คุยได้นอนละนาอโอ้ตอวอายุชำกันใน่ยั่นไปกันวโอดเอยยังหน่อยอยู่เนาะ หรือว่าเอาคนที่มีอายุกว่าเฮาแหลคือสิอดูแลเอาได้นาะนางเนาอโอ,โอ้อันนี้ความคึดน้อนางเลยอืมเป็นยังคือคืดแบบยันเขาโป่งุุมผัวหน่อยใช่ไหมเอาคิดว่าเออเป็นี่แบบยันี่นแบบโทรศัพท์อแบบะไรยังแลยเป็นกบยยันคุยหลายคนสินะคิดวัตที่าผูเถ่าผู้น้อยเลย ยันเพิ่นหึงเพิ่งห่วนองนางนอโดยถ้าเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็หูจักจำแนกพิถึกน้อนะโดยก็เลยอ็กไดผู้ที่มีอายุชูกว่านองนะโดยหักมีแผนไปได้สิบปหางเงินหาคำอยู่บก็อยากไปแต่กับ่มีเงินเหตบัตรไปอืมถ้าว่ามีเงินเหตบัตรนี่ก็เหดไปนาอนะโดยโอ้ถือว่าตอนนี้นี่ บรทันมีเงินเหดบัตรมีแต่ความคิดว่าจะไปซื้อเนาะโดยไฟหาเงินมาเห็ดมาสั่งทางครอบครัวเลยถูกย้าวครรอบคัวนี่ถูกยากเนาะนะโดยถือว่าเขาน้ำมัมปากะบุ้มเนาะุ้มกินโดยเป็นห้องน้ำห้องยังมุชังก็มีวันละบ่อนะบ่มีห้องน้ำกับ่มีใช้ชีวิตประจำวันรเนี่ยฉันำแบบไปท้ายไปยังเหได้ซะ อเขาน้ำผิ่นมาเลื่อยได้ของน้ำกะกลางคืนกะได้ไปขอเขาน้ำพิ่นถึงหามาบนโต๊ะาลงเสียกางเวีนก็ได้แลนไปป้าใินะโอ้ยยามกลางคืนมันมีความมืดก็เป็นต่ย่านนอนน่ะโดยแม่ก็ได้ไปขอเขาน้ำเป็นใกล้กันน่ะาโอ้ถือว่าเป็นคือกลางเวีนกลางยังกะเขาป้าเลยโอ้ถือว่านอนอยู่บ้านก็มือนอนน่ะได้นอนน่ะ หน้าไข่นี่บ yup. ่เดิมเมนเพื่อนกับหน้ากระติดกันไนเลยโอ้นี่เรยบโบนากะเดยอืมคือว <like ่าเอากับว่าเราเคยไปทางใดเนาะเดยโอ้คือว่าเงินคำแต่ละมื่นเดี Sha? ่ยจหาแบบไรก็ไปหาพุชิโรฮะน้องใม่ไปสิแหละพุชิโลมาในหลากับไปขายนี่กินเน่โอ้หากไปแต่เถื่อนี่ได้กูเถื่อบ่ กะได้กบบรบป๋ลายบางที่ก็ได้แต่พวกกินคืออยู่รวมกันหลายคนบางที่ก็บแบ่งนาทีกันบ่ระเห้เปียกอย่ไหนเลยโอ้หลายคนนอนนะเราสมุดมีผลนเยน็กมาลมแบบในนี้นะ จริงจังนะ่นเรือว่าลมศึกษากันไปก่อนเรือแบบใดกะลมกันไปก่อนกะคิดด้วยใจกันกโดยก็คือว่าหันหันแล้วโอ้กะสิศึกษากันไปก่อนเนาะโดยกะบอกว่าคนไทยใช้เรือแบบใดไทยไทยลาวยังก็ได้โดยโอ้เป็นคนลาวคนไทยก็ได้เนาะขอเพียงแต่ว่าศึกษากันซะก่อนโยขอเพียงแต่จริงใจเพื่อประทุนโอ้ขอเพียงแต่ว่า จิงใ,ใจนากันดีนากันเนาะพี <No. S 1> ่ว่าอยากสัง่งอยากซานากันเนาะพี <No. S 1> ่ว่าลมได้เนาะโอ้ <No. S 1> oh. อันนี้สมมุดเนาะ <No. S 1> คือมีทางเอฟซีของของของบอสเสิร์เนี่ยนะสมุดว่าโอ้อันคือน้องลืมเลยแต่ว่างบนนางบนเนาะเป็นท <No. S 1> ่าเพิน่นท่าเพิ่นชนใจนะนะพินชิต <No. S 1> ามาโอ้ขาดองน้องนี่นั่นแนวนี้นะแตแต่ละว่านอนนางเนาะ ก็ต้องถามพอทําแม่ชะกอนเราต้องคุยกันเข้าใจจะก่อนเนาะถ้าสมุดว่าเฮาศึกษากันเข้าใจกันแล้วเนาะนางสมุดเป็นคนต่างด้าวอ่ะนะเป็นคนต่างประเทศเฮาสิไปยูดพวกเขาหรือสิมาอยู่วันเฮาไปไปกับวิมีคนยูย่น้ำพอน้ำแม่สินะโอุ้ยกันไปก่อนไปกับพระท่านว่าสี่สาเขาครัวเนาะนางเนาะ แต่วา่าหาคุณคุย <No. S 1> คุณศึกษาหาใจกันเนาะ <No. S 1> ที่ว่าปันลานว่าสื่สังครอบสัางครัวเดี๋ยวนาะขอเพียงแต่เหา,หาคุณคุยกันจะกอน <No. S 1> ศึกษากันไปก่อนเนาะ <No. S 1> จริงเหื่องสั่งครัวจริงตกลงอีกทีนึงโอ้ที่ว่านอ้ <No. S 1> องคนกับเปิดใจเนี่ยไปเนาะที่ว่าปรทธานว่า no. อยากสร้างครอบสร้างครัวคนนั้นเนาะเธอตอนนี้คนเป็นโสดละแต่ว่าเปิดใจเพื่อหาคุณคุยพี่น้องเอ้ยเพื่อศึกษาดูใจกันก่อนถ้าว่าเว้าเขาอกเขาใจกันแล้วก็จึงตกลงกันอีกเธอหนึ่ง่น้องเอ้ยเนาะโบแมนมาเปิดใจเพื่ออยากสร้างครอบครัวนางเนาะโอ้แมนเป็นน้องเพิ่นก็เปิดใจเพื่อหาคุณคุยซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ เ่าลบเลี้กก็วางเป้าัแหละเป็นน้องเปเงาอยู่คนเดียวนคนละเนาะก็ได้เปิดใจเพื่อได้หาคนคุยเพื่อได้ศึกษาเบิ่งใจกันว่าจริงจังชันทํำใดแล้วก็จริงได้ตกลงเพราะว่าน้องตอนนี้ก็ยังน้อยแหละพี่น้องเอ็น้องสิบแปดปีเต็มน้นนนอนางนาอก็ย<อ>ังน,น้นอยอยู่ปนะาสิบแปดปีนี่ก็รอลูกสร้างครอบครัวก็ยังแบนพ่อพ่อปันใดพี่น,น้องเป็นนะอม ว่าโอเคแล้วนางเนาะย<ล>บอสร็รกจกะสีลูกกวนบดนปดันไดนั้นบอสร็รกจกะสิได้ลาก่อร<ล>สบายดีสบายดีจ้าจะเอาพี่นาเอ,เอ,เอ๋ยเนาะตอนนี้ก็ค่อยคำลงแรงแล้วเนาะเพราะว่าเฮือนน้องบุญเพิ่นกัอยู่แคมทงไห่ทงหน้าได้พี่นาเอ,เอ,เอ๋ยเนาะทางบอสร็จไปตามติดมาสักถามข่าวข่าว,าวทางน้องเพิ่นเนาะตีว่าน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจแล้นะเนาะ เปิดใจกาบแมแนว่าเพื่อจะสร้างครอบครัวพี่น้องเอยเนาะเ,าเ,าะเปิดกาว่าเปิดใจเพียงหาคุณคุยเพื่อศึกษาเบิ่งความเข้าใจเช่งกันและกันเรื่องสร้างครอบครัวก็จริงตกลงกันอีกเทื่อนึงท่าว่าเขาเข้าใจกันเนาะอันนี้ตามเหตุผลที่ว่าน,น้องคุณพ่อสุฟังพี่น้องเอยเนาะ,านาะท่านบอสเสิร์ตก็จะได้อำลาได้พี่น้องเออนนะท่านละขอขอบอกใจมายังเอฟซีเละผู้ติดตามหับชมบูรสเซิร์ตจนถึงต้นจนจบเนาะแต่ขออวยพรทรายให้ จงมีอยู่ดีมีแห้งปัจจุจันลบดภัยกระเจ็บท่านั้นเบาเสดขอกาวคำว่าสบายดี